บ สวัสดีครับรายการบุรีโชว์แผ่นแรกหนูวิเตอร์ทุกที่สี่เติมไป ซึ่ง ปิดลิขสิทธิ์เพลงเขาไม่เพลงไม่ได้อินโค จะปิดลิขสิทธิ์ของเวลาของไม่ต้อง YouTube ไม่สามารถเหมือนแค่นะครับ ปิดเสียงนะครับ แผ่นสะดุดนะครับ วี ซี ดี อาร์ เอฟ Best Vision ส่งกดชมาแล้วก็ลูกฟ้าฟ้านะครับ ซึ่งร้องเพลงไม่ได้นี่ก็เนี่ย นะครับ ซึ่งปิดลิขสิทธิ์เพลงเขาผมยังไม่ได้ผมผมเวลาเรื่อง YouTube ไม่สามารถเหมือนแค่ต่อไปมี วี ซี ดี เรื่องแวนทาโท ติดลิขสิทธิ์หนังเขาดูมันดูไม่ลิขสิทธิ์ ภาพยนตร์เรื่องนี้ไปปิดไม่ได้แต่ปิดลิขสิทธิ์ของกรมินนะครับก็จะเป็นนะครับผมเวลาผมไม่ต้อง YouTube ไม่สามารถเหมือนแค่นะ นะครับ ต่อไปเป็น วี ซี ดี DVD เรื่องเน็ตไฮตาซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้จะปิดไอ้ไม่ได้นะครับถ้าปิดลิขสิทธิ์หนังกามินเขา ผมเวลาไอ้เรื่อง YouTube ไม่สามารถเหมือนแท้นะครับ ตอนสุดท้ายเป็น ดี วี ดี เรื่องรักร้ายนะครับ เป็นแผ่นก็เป็นขึ้นไปนะครับ แล้ว ดูต้องอยู่ไม่ได้ ซึ่ง ต้องดูละครไม่ได้ ลงมากดลงว่า ได้ครึ่งกดอากดเพเพิลกับกดชัตเตอร์นะครับ ละครเรื่องนี้ ซึ่งละครเรื่องนี้ถ้าปิดลิขสิทธิ์ของช่องวันสามสิบเอ็ดของกามินเขาผมเวลาผมไม่ต้อง YouTube ไม่สามารถเหมือนแท้โหลดยังได้ครับ ยุติตอนนี้สวัสดีครับ